คุณรู้หรือไม่เติมลมยางผิดอาจจะถึงแก่ชีวิตได้ กราบ สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเหมือนไม่มีสาระครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงประเด็นที่ว่า ลมยางควรเติมเท่าไหร่ และถ้าเติมผิด มีผลแก่ชีวิตและทรัพย์สินจริงหรือไม่ วันนี้เรามาหาคำตอบด้วยกันนะครับ เออตลกเสียงตัวเองว่ะ <laughs> ถ้ามันช้าๆแบบนี้คนจะดูป่ะวะ กูว่านะใช่ป่ะไอโอ๊ต ไอเหี้ยคนมันคงใช้นิ้วโป้งเลื่อนแน่นอนครับ กราบ สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเหมือนไม่มีสาระครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงประเด็นที่ว่า ลมยางควรเติมเท่าไหร่ และถ้าเติมผิด มีผลแก่ชีวิตและทรัพย์สินจริงหรือไม่กันเอาใหม่แล้วกันนะครับพี่สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเหมือนไม่มีสาระครับถ้าเห็นรายการนี้วันนี้คือวันอาทิตย์นะครับพี่เพราะรายการนี้มันจะมาในทุกๆวันอาทิตย์นะครับช่วงเวลาก็แล้วแต่ครับแล้วแต่คนตัดต่อครับบางทีถ้ามันอารมณ์ดีมันก็ออนเช้าครับถ้าตัดทันตัดไม่ทันนะครับมันก็ออนบ่ายก็แล้วแต่ครับแต่ติดตามทั้งวันแล้วครับในช่องของเรานะครับแล้วเรามีช่องทางการดูนะหลายที่ด้วยกันนะครับหนึ่ง Facebook นะครับพิมพ์คำว่า DCAR ครับเจอเลยกดตุ่มยกนิ้วโป้งเขาเรียกตุ่มอะไรถูกใจใช่ไหมครับกดไว้ครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับใน YouTube ครับชื่อว่า DCAR Channel ครับเข้าไปดูได้เลยนะครับเราไม่ได้มีแค่คอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการให้ความรู้อย่างเดียวนะครับเรามีคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการขายด้วยนะครับขายรถ <laughs> ใช่ครับเราเป็นโชว์รูมขายรถนะครับเรามีรถมากกว่าห้าสิบคันให้ท่านเลือกทั้งสองสาขานะครับที่จังหวัดกรุงเทพและอุบลราชธานีครับวันนี้ครับเรามาคุยถึงเรื่องที่ว่าลมยางควรเติมเท่าไหร่และถ้าคุณเติมผิดเฮ้ยมันจะมีผลกับชีวิตและทรัพย์สินของคุณจริงหรือไม่เดี๋ยวเรามาหาคำตอบพร้อมกันครับ สืบเนื่องจากแบบนี้ครับไอคอนเทนต์เนี้ยที่เกิดมาได้เนื่องจากว่ามีผัวเมียคู่หนึ่งครับเขากำลังเถียงกันอยู่เลยเถียงแบบโหใช้คำว่าอีกนิดเดียวคือตบตีกันแล้วนะเถียงแค่คำสั้นๆว่าควรเติมลมยางเท่าไหร่แล้ววันนั้นผมอยู่ในเหตุการณ์พอดีมันเป็นโต๊ะกินข้าวแห่งหนึ่งแล้วกันนะครับไอ้ผัวเมียคู่นี้โอ้โหใส่กันใหญ่เลยก็นี่ไงฉันก็บอกเนี่ยให้เติมสามสามเนี่ยสามสามอีผู้หญิงบอกว่าไม่ใช่ไม่ได้มึงไม่เห็นข้างรถเหรอวันนี้กูมาแค่สองคนกับมึงเนี่ยเขาให้เติมยี่สิบแปดให้เติมสามสิบเนี่ยนี่มึงจะเถียงกูผู้หญิงพูดนะมึงจะเถียงกูทำไมนี่มึงดูเห็นหรือยังไอ้มอเตอร์ไซค์ล้อนิดเดียวมันเติมสามสิบมันไม่ระเบิดเหรอเห็นยังถ้ามันเติมสามสามก็ระเบิดดิล้อนิดเดียวเองแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็นั่งท่านี้ <laughs> เรื่องแค่นี้ต้องทะเลาะกันจริงๆเหรอ แล้วสามีและภรรยาคู่นี้ครับก็หันมาหาผมและก็พูดกับผมว่า คุณโอมทำคลิปนี้ให้หน่อยสามีพูดนะครับทำคลิปนี้ให้หน่อยให้มันรู้ไปเลยว่าการเติมลมยางจริงๆมันคืออะไรแล้วก็บอกพี่ไม่ต้องถึงการทำคลิปก็ได้ครับพี่เราแค่อธิบายว่าอันนี้มันคือ pressure แบบนี้เขาก็ถามอีกว่าเอาแล้วไอ้มอไซค์อะยางนิดเดียวเองทำไมถึงเติมเท่ารถยนต์เอาละครับ
อเวนเจอร์ รวมพลัง
ผมเลยคิดได้ว่าอ่ะถ้างั้นไหนๆก็ไหนๆครับอีสามีภรรยาคู่นี้ถ้าอยากรู้ผมว่าต้องมีอีกคนหลายๆคนนะครับมีความคิดหรือว่าความคิดเห็นในแบบเหมือนกันนะครับฉะนั้นวันนี้ผมจะมาบอกในความเท็จจริงว่าเราควรเติมแบบไหนแต่เท็จจริงทั้งหมดคงไม่ใช่นะมันจะมีเรื่องของ feeling เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยงั้นเริ่มเลยครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าจะต้องทะเลาะกันทำไมนะครับเรื่องแค่นี้เนาะแต่เอาเถอะครับผมเชื่อว่ามันต้องมีอีกหลายคนที่แบบไม่ได้รู้แบบนี้หรือว่าเห็นด้วยกับแบบนี้ก็ตามนะครับอ่ะงั้นเอาเป็นง่ายๆแบบนี้ครับเขาถามผมว่าแล้วทำไมในมอเตอร์ไซค์ยางเล็กนิดเดียวเองนะครับทำไมถึงต้องเติมเท่ารถยนต์และทำไมรถยนต์เติมเท่ามอเตอร์ไซค์แล้วยางมันไม่แบนหรอคุยแบบนี้นะครับสมมุติว่ามีแก้วสองใบทางด้านซ้ายเติมน้ำเยอะทางด้านขวาเติมน้ำน้อยนะครับมันไม่ได้เกี่ยวนะว่าการเติมน้ำเข้าไปครับมันปริมาณเท่าไหร่มันไม่ได้หมายว่าเราต้องใส่ลมไปเยอะแบบนั้นเราต้องใส่ลมไปอย่างนี้ขนาดยางไม่เท่ากันถ้างั้นล้อรถสิบล้อที่มันใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับเราเติมเท่าไหร่ครับเราไม่เติมเป็นวันกันเลยนะครับคำตอบคือมันไม่ใช่แบบนั้นครับมาตรการวัดมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าปริมาณลมที่เข้าไปเยอะน้อยแค่ไหนนะครับมันเกี่ยวที่ว่าแรง pressure หรือแรงกดดันเพราะฉะนั้นเราจะไปคุยเรื่องของปริมาตรไม่ได้ครับปริมาตรคือปริมาณที่เราเติมเข้าไปนะครับมันคุยไม่ได้มันคุยได้ถึงเรื่องที่ว่าแรงดันหรือ pressure ที่อยู่ในนั้นนั่นเองนะครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ารถของเราควรเติมเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกกันครับ เรื่องของลมยางนะครับจริงๆแล้วมันมีอยู่ที่รถของเราไม่แน่ใจว่าทุกท่านเคยสังเกตหรือเปล่านะครับการซื้อรถมาหนึ่งคันเอารถ original จากโรงงานก่อนนะไม่รวมที่แบบเอ้ยเดี๋ยวต้องไปเก็บสีเปลี่ยนสีหรืออะไรเงี้ยบางทีเขาติดสติกเกอร์ไว้แล้วก็ถูกลอกออกโดยการเปลี่ยนสีนะครับอันนี้เราไม่นับนะครับจริงๆแล้วมันมีติดอยู่ข้างประตูบางคันก็อยู่ฝั่งซ้ายเนาะฝั่งซ้ายของคนนั่งนะครับบางคันก็อยู่ฝั่งคนขับนะครับเราเปิดประตูออกมาครับมันจะเขียนไว้เลยว่าสเปคเดิมของยางรุ่นนั้นควรเติมเท่าไหร่ในขณะที่มีผู้นั่งกี่คนสมมุติให้ฟังเล่นๆนะครับว่าเป็นรถ Honda City Honda Jazz ละกันนะครับออกจากห้างโรงงานมาจะใช้ยางที่มีขนาด หนึ่งแปดห้าทับหกห้าทับ อาร์ สิบห้า หนึ่งแปดห้า คือขนาดหน้ากว้างของยาง หกห้า คือขนาดความสูงของแก้มยางและ อาร์ สิบห้า คือไซส์ของมันคือขนาดของล้อล้อ สิบห้า ล้อ สิบหก ล้อ สิบเจ็ด นับเป็นนิ้วนะครับ สิบห้า นิ้ว สิบหก นิ้ว สิบเจ็ด นิ้ว ประมาณนี้นะครับและนี่คือการดูของมันและมันจะเขียนอีกด้วยนะครับว่าหากว่าเรานั่งคนเดียวนั่งสองคนนั่งสามคนนั่งห้าคนนั่งหกคนควรเติมเท่าไหร่แล้วมันจะเรียงลำดับต่อมาครับมันจะมีค่าของมาตรวัดนะครับมีหลายส่วนด้วยกันนะครับเราไม่ต้องไปสนใจอันไหนนะเราดูที่อันเดียวนะครับที่มันเขียนว่า พี เอส ไอ คือ pressure นะครับแรงดันนะครับ ในเมืองไทยจะนิยมใช้อันนี้มากกว่านะ บางอันก็เป็นบาร์ บางอันก็เป็น เค พี เอ อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมไม่มีความรู้นะครับ เอาคนไทยที่มีความถนัดเรื่องนี้ เราจะใช้มาตรวัดเป็น pressure มันจะเขียนข้างล่างเลยครับว่า สามสิบ สามสิบสาม สามสิบแปด สามสิบหก หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับ ผมให้ค่ากลางๆแบบนี้นะพี่นะ จริงๆแล้วมันจะแบ่งรถเป็นหลาย section ด้วยกันนะครับ จะแบ่งเป็นรถเล็ก รถกลาง รถใหญ่แล้วกันนะครับ ทั้งสามส่วนนี้จะใช้ลมยางที่ไม่เหมือนกัน เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากน้ำหนักของตัวรถเป็นตัวกำหนดลมยางนั่นเองนะครับ อ่ะ ค่ากลางๆของมันนะ ค่ากลางๆของมันโดยค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า ในรถทั่วๆไปนะครับ สามสิบถึงสามสิบห้า ผมให้ค่าเฉลี่ยการนั่งรถของคุณมีเพียงสักสองคนถึงสามคนแล้วกันนะครับ ไม่เกินนี้นะ แต่ค่าเฉลี่ยกลางๆของมันก็คือประมาณ สามสิบสาม นั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าน้ำหนักเยอะขึ้นไปเช่นรถขนาดกลางก็อาจจะต้องขยับขึ้นมาเป็น สามสิบห้าถึงสามสิบแปด นะครับ และถ้าขยับขึ้นมาอีกนะครับ ในส่วนของรถกระบะนั่นเองครับ ก็ขยับไปเลยนะครับ ตั้งแต่ สามสิบแปด ยัน สี่สิบ กว่าๆ อยู่ที่ขนาดรถของคุณและการบรรทุกของของรถคันนั้นๆด้วยครับ อันนี้คือค่ากลางของมัน แต่เราคุยค่ากลางได้ครับ แต่เราจะต้องคุยถึงเรื่องของการที่จะต้องเอาคนขับเป็นหลัก คือ feeling ของตัวรถแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันครับ บางคนชอบยางอ่อนครับ บางคนชอบยางแข็งมากๆ บางคนชอบแข็งน้อยแข็งมาก แต่บางครั้งผมเองนะ ก็แข็งไม่มากนะครับ แล้วแต่ความเมา ถ้าเมาเยอะๆก็ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ครับ หมายถึงลมยางนะ หมายถึงลมยาง <laughs> คิดเรื่องอะไรอ่ะ คิดเรื่องเดียวกันปะถ้าคิดเรื่องเดียวกันทะลึ่งนะ <laughs> ไม่ใช่ เรามาคุยถึงเรื่องว่าบางคนชอบโช้คนิ่มๆ แต่ถ้ายางนิ่มด้วยรถแม่งย้วยเป็นห่วงยางนะครับ คุณเคยไปเล่นตามห่วงยางตามสวนสนุกหรือตามสวนน้ำไหมครับ ที่เป็นห่วงยางนิ่มๆอย่างเงี้ย ถ้าสมมติยางคุณนิ่มมากๆ คุณจะขับรถเหมือนคุณนั่งอยู่บนห่วงยางเลย บางคนชอบโช้คนิ่มแต่ยางแข็งเพื่อมาทดแทนกัน อันนี้ก็พอได้นะครับ มันต้องขึ้นอยู่กับ feeling ของคนขับด้วย แต่มันจะมีค่ากลางอย่างที่ผมบอกครับ ตั้งแต่ สามสิบ ยัน สามสิบห้า อยู่ในค่านี้ แต่ถ้าฉันเติมอ่อนไปล่ะจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าฉันเติมแข็งไปล่ะจะเกิดอะไรขึ้น และที่คุณจั่วหัวมันตั้งแต่แรก มึงจะตายหรือเปล่า ถ้าสมมติคุณเติมลมยางผิด เนี่ยเติมลมยางผิดเดี๋ยวชีวิตตาย เดี๋ยวตายหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆมันมีส่วนเกี่ยวข้องครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังต่อครับ ในส่วนต่อมาครับ การเติมลมยางอ่อนลมยางแข็งมีผลต่อรถของคุณทั้งหมด มีผลต่อ feeling ของคุณทั้งหมด และมีผลต่อความเสียหายของยางของคุณด้วยนะครับ เราเริ่มต้นที่ยางแข็งก่อนเลยนะ เอายางแข็งๆก่อนเลยนะครับ สิ่งแรกที่คุณเติมลมยางแข็งๆ คุณจะรู้สึกได้เลยว่ารถของคุณนั้นกระด้างและสะท้านไปหมด ตุ้งป้องตุ้งตั้ง แต่จะมีผลทำให้รถของคุณแล่นได้เร็วขึ้น เนื่องจากอะไรครับ ต้องคุยแบบนี้นะครับ หากว่ายางอันนี้คือยางนะ ดูดูนะครับ มันเป็นตัว ยู แบบนี้นะ หากว่ายางแบบนี้ ถ้าอันนี้คือค่ากลางปกติ แต่ถ้าสมมติว่าคุณเติมลมยางเยอะหรือลมยางแข็ง ยางจะเริ่มกลมครับ เมื่อยางเริ่มกลมจะส่งผลให้การสัมผัสของถนน จะเป็นเรื่องของหน้ายางส่วนกลางเท่านั้น เลยทำให้รถของคุณแล่นได้เร็วขึ้น แต่ก็จะมีข้อเสียครับ รถของคุณนั้นก็จะกินดอกยางแค่ตรงกลางเท่านั้น ทางด้านข้างไม่ได้กิน การเสื่อมสภาพของยางก็มากขึ้นครับ และที่สำคัญกว่านั้นมันก็ส่งผลต่อโช้คต่อน็อตต่อลูกหมงลูกหมากก็ว่ากันไป อันนี้แล้วแต่ feeling ของคนนะครับ และถ้าเติมลมยางอ่อนล่ะเป็นยังไงดูนะครับ เมื่อกี้เราเอาค่ากลางเป็นหลักที่เป็นตัว U แบบนี้นะครับ และนี่คือถนนนะครับ ถ้าคุณเติมลมยางอ่อน ลมยางของคุณจะถูกแบนติดพื้นครับ ข้อดีของมันคือยางตัวนี้ครับสามารถสัมผัสพื้นได้เยอะขึ้น รถของคุณจะให้ความรู้สึกนิ่มนวลครับขับสบายๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณขับด้วยความเร็วนะครับ รถของคุณจะ control รถไม่อยู่เลย เพราะรถจะเด้งซ้ายไปขวาลูดซ้ายลูดขวา เพราะยางมันย้วยมากๆนึกออกใช่ไหมครับ ยางมันนิ่มมากๆ เหตุผลของการที่รถมันย้วยมากเป็นอย่างนี้ดูนะครับ อันนี้คือลมยางปกติ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเติมลมยางอ่อน ลมยางจะเหมือนจะต้องแหงนขึ้นอย่างเงี้ยครับ มันแหงนขึ้นอย่างนี้นี่นะแหงนขึ้นอย่างนี้ อันที่มันจะอยู่แบนๆอย่างนี้นะมันกลับกลายเป็นแหงนขึ้นอย่างนี้ ในส่วนของตัวยางมันจะสัมผัสพื้นได้เยอะขึ้นแน่นอนครับ มันสามารถทำ handling ดีครับ แต่ในย่านความเร็วมันจะเหมือนจะ control รถไม่ดีเลยนะครับ แต่ถ้าสมมติคุณปล่อยให้ลมยางคุณอ่อนไปเรื่อยๆ วิธีการของมันนะครับ วิธีการทำงานของยางของมันนะครับ จะทำงานแบบนี้ จะใช้ขอบของมันทำงานมากกว่าตรงกลางนึกออกใช่ไหมครับ เพราะยางมันแบนเนาะ และขอบมันแข็งกว่าตรงกลางแน่นอนใช่ไหมครับ เรื่องของยางเราเคยทำคลิปมาแล้วนะครับ เข้าไปดูได้นะครับ ขอบยางเนี่ยจะเป็นส่วนที่แข็งที่สุดของตัวยางนะครับ จะทำให้การพยุงล้อหรือพยุงรถได้ด้วยนะครับ ดังนั้นไอ้ตัวที่แข็งที่สุดคือขอบยางก็จะไปสัมผัสพื้น จะทำให้ตรงกลางดีดขึ้น ฉะนั้นรถของคุณก็จะกินยางแค่ด้านนอกตรงกลางไม่ได้กินครับ และที่สำคัญกว่านั้นนะครับ ลมยางจะสะสมความร้อนมากกว่าลมยางที่แข็ง จะทำให้ pressure ในนี้เกิดเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น พอเยอะขึ้นเสร็จปุ๊บนะครับ ขอบยางที่ทำหน้าที่มากกว่าตรงกลาง ว่าง่ายทำหน้าที่มันแบบไม่เป็นสมการนะครับ ไม่เป็นสมการหมายความว่ามันไม่ได้กินทั้งหน้ายาง ฉะนั้นขอบยางคุณจะทำหน้าที่เยอะมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่ขอบยางทำหน้าที่เยอะมากอะครับ มันจะทำให้รถของคุณอะวิ่งไปความร้อนเกิดไปเกิดไปเรื่อยๆ ขอบยางก็เริ่มเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆ เสื่อมสภาพไปเรื่อยๆ เสื่อมสภาพไปเรื่อยๆ และที่สำคัญกว่านั้นครับ มันอาจจะทำให้ยางของคุณระเบิด หรือที่เรียกกันว่าขับรถบดมันเอง คนขับรถยางแบนบางทีมันไม่รู้นะเว้ย โอเค ถ้าคุณขับรถยางหนาๆมันบางบางทีคุณอาจจะรู้ครับ แต่ถ้าคุณขับรถอย่างผมเองนะครับ ผมเองนะชินกับรถเลยนะ ยางแก้มเตี้ยบางทีแม่งขับไม่รู้นะเว้ย ล่าสุดครับผมขับ บี เอ็ม ของผมนะ ไปพัทยาเพื่อไปแข่งรถที่พีระเซอร์กิต ในระหว่างที่เรากำลังจะมาทำการแข่งขันแล้วขับรถบนมอเตอร์เวย์ครับ เราแก้มยางเล็กมากนะ รถของเราแก้มยางเล็กมาก เราขับมันก็ปกตินี่หว่า แต่รถเริ่มมีอาการส่ายซ้ายส่ายขวาส่ายซ้ายส่ายขวา เฮ้ยเป็นอะไรวะ ก็เลยจอดเข้าข้างทาง สุดท้ายยางทางด้านหลังขวาผมระเบิดบนมอเตอร์เวย์ เนื่องจากว่าลมยางอ่อนไปและทำให้ยางแบนพอยางแบนเสร็จปุ๊บเราก็บดมาเราไม่รู้นี่แหละครับนี่คือข้อเสียของการที่มีลมยางที่น้อยเกินไปมันจะทำให้รถของคุณหน้ายางกินไม่เต็มนะครับฉะนั้นค่ากลางของมันคืออะไรครับค่ากลางของมันก็คืออย่างที่ผมบอกไปครับค่าเฉลี่ยของรถกลางๆที่เราควรเติมนะครับก็อยู่ประมาณสามสิบสามเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเติมสามสิบสามแล้วคุณรู้สึกมันแข็งไปคุณปรับได้สามสิบสองได้ครับแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเติมสามสิบสองเฮ้ยรู้สึกว่ามันอ่อนไปคุณเติมไปสามสิบสี่ได้ครับได้เหมือนกันครับนั่นแหละครับผมถึงบอกว่าเอาค่ากลางอยู่ประมาณนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่บางคนมันมีค่ากลางเกิดขึ้นนะครับหน้ายางคุณจะวิ่งเสถียรกับถนนแบบนี้ครับเรียบๆถนนทำให้ประสิทธิภาพของยางที่เขาออกแบบมาก็ใช้ได้ดีขึ้นครับ และนี่คือทั้งหมดของการที่ผมว่าเฮ้ยทำไมเราถึงต้องเติมลมยางแบบนี้แบบนั้นอ่ะอีกเรื่องหนึ่งต้องคุยแบบนี้ครับผมเคยเกิดอุบัติเหตุครั้งหนึ่งในสนามนะครับเพราะคิดว่าการที่เราจะต้องปล่อยลมยางแบนๆเนี่ยมันจะเข้าโค้งได้ดีขึ้นถนนจะเกาะได้ดีขึ้นเราคิดแบบนั้นนะครับเราก็เลยปล่อยลมยางเสร็จปุ๊บในจังหวะที่เรากำลังเข้าโค้งขวาเมื่อลมยางอ่อนเกินไปก็ทำให้แก้มยางมันย้วยด้วยใช่ไหมครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นรถผมยางหลุดขอบครับโอ้โหดีนะมันเป็นโค้งกลับรถดีแหละไม่ตายผมถึงบอกไงครับว่าจริงๆการเติมลมยางผิดหรือการไม่ได้ดูสภาพยางหรือการไม่ได้ดูลมยางเลยอาจจะส่งผลต่อชีวิตได้คุณรู้ไหมครับว่าเรื่อง บี เอ็ม ที่ผมเล่าเมื่อสักครู่ผมด้วยความเร็วเท่าไหร่โอเคครับอาจจะผิดกฎหมายความเร็วนะครับวันนั้นผมวิ่งอยู่บนถนนที่เรียกว่ามอเตอร์เวย์โล่งๆช่วงมันเจ็ดโมงครึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบครับ รถสายซ้ายสายขวาสายซ้ายสายขวา เกือบตายครับดีนะครับมันเข้าข้างทางได้ทันครับดีมันเป็นช่วงทางตรงแต่ถ้าสมมติมันเป็นช่วงทางโค้งแล้วครับผมว่าผมก็คงจะไม่รอดแล้วครับต่อให้รถของคุณจะมีสมรรถนะดียังไงนะครับแต่สุดท้ายอะครับเรื่องของอุบัติเหตุแม่งเกิดขึ้นได้ทุกเวลาคุณลองคิดเล่นๆถ้ายางหลังขวาระเบิดแล้วรถขับเคลื่อนล้อหลังจะเกิดอะไรขึ้นนี่แหละครับมันเป็นเหตุผลของที่ว่าทำไมการเติมลมยางผิดมันถึงมีผลต่อชีวิตก่อนที่จะไปมีผลต่อชีวิตมีผลที่หน้ายางก่อนครับฉะนั้นลมยางก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่คุณสามารถเซฟความเสียหายของทรัพย์สินและชีวิตคุณได้นั่นเองครับผมเชื่อว่าพอพูดมาถึงตรงนี้แล้ว คุณจะไปเติมยางรถยนต์คงไม่ต้องถามใครแล้วนะครับประตูข้างๆคุณมีอยู่นะครับมาถึงตรงนี้เราพอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับคงไม่มีคำถามแล้วใช่ไหมครับผัวเมียคู่นี้ฮะ พอเจอหน้าผมครั้งหน้าไม่มีคำถามแล้วใช่ไหมครับว่าเอ้ยทำไมยางมอไซค์ถึงเติมเท่ารถยนต์นี่ผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะคุณนะในยางเสือภูเขานะในจักรยานเสือหมอบอะครับจักรยานเสือหมอบเนี่ยเส้นแม่งเท่านิ้วโป้งเลยมั้งเนี่ยประมาณนิ้วโป้งเนี่ยคุณรู้ว่าว่าเขาเติมสี่สิบ ห้าสิบกันเลยนะครับจริงเพราะยิ่งยางเล็กอะมันต้องยิ่งเติมเยอะเพื่อให้ยางมันแข็งตัวไม่งั้นแก้มยางก็อ่อนไปก็เดี๋ยวระบงระเบิดก็ว่ากันไปเดี๋ยวจะมีคำถามอีกนะครับว่าอ้าวแล้วถ้าสมมติฉันเปลี่ยนไซส์ยางเป็นล้อสิบเก้าแก้มเตี้ยทำยังไงครับต้องคุยแบบนี้ครับถ้าหากว่าคุณเติมสามสิบสามแล้วแล้วรถของคุณยังมีอาการย้วยอยู่ก็แค่เติมเพิ่มครับ เติมเพิ่มเข้าไปจนกว่าคุณจะรู้สึกดีกับมันอย่าน้อยกว่านั้นนะครับถ้ามันย้วยอย่าเติมน้อยกว่านั้นยิ่งอันตรายครับต้องเพิ่มเข้าไปจริงๆยางมันทนแรงได้เยอะมากนะโหผมว่าหกสิบยังได้แล้วครับแก้มเตี้ยๆครับหกสิบ เจ็ดสิบก็ยังได้ไม่ต้องกลัวมันระเบิดครับเอา feeling ของคุณเป็นหลักอ่าผมให้ trick แบบนี้แล้วกันนะครับรถผมนะใช้ บี เอ็ม คันนี้นะครับยางแก้มเตี้ยมากนะยางแก้มสามสิบเองนะครับผมเติมประมาณสัก สามสิบเจ็ด ประมาณนี้และถ้ารู้สึกว่ามันแข็งไปก็ ลดลงอ่อนไปก็เพิ่มขึ้นประมาณนี้นะครับอ่ะลองเอาไปใช้กันดูไม่มีสูตรตายตัวครับแต่มีค่ากลางคือค่ามาตรฐานให้ สามสิบถึงสามสิบห้า ค่าเฉลี่ยคือ สามสิบสาม ครับเอาค่ากลางแบบนี้ไปใช้ก่อนย้วยไปเติมเพิ่มแข็งไปลดลงอยู่ที่ feeling ของคุณนะครับดูดีๆอย่าปล่อยให้มันอ่อนไปหรืออย่าปล่อยให้มันแข็งไปเพราะสุดท้ายมีผลต่อหญ้ายางและมีผลต่อชีวิตของคุณด้วยและนี่คือรายการเหมือนไม่มีสาระครับจะมาในทุกๆวันอาทิตย์นะครับในช่อง DCAR Channel เข้าไปแล้วกด Subscribe ก็ได้ครับถ้าอยากเห็นของเราเป็นที่แรกก็กดกระดิ่งไว้อย่าไปกดกระดอนนะพี่ผมเห็นเขาคลิปอื่นก็เล่นกันเยอะแล้วกดกระดิ่งก็น่าจะพอนะครับในเพจของเราครับ DCAR ครับเข้ามากดปุ่มถูกใจชอบคันไหนเลือกซื้อไปใช้ได้นะครับรถของเรามีมาตรฐานสูงมากครับและเจอเจอกันใหม่ในทุกๆวันอาทิตย์กับรายการนี้ครับเหมือนไม่มีสาระวันนี้ขอตัวลาครับสวัสดีครับ